พี่อินสูตรนี้อร่อยอ่ะ
หืม น้ำพริกหยำใส่มะม่วงเบา สูตรนี้มีเทคนิคแบบง่ายๆเลย อร่อยมาก เดี๋ยวพาไปทำไป
เทคนิคแรกนะ น้องตั้งน้ำให้เดือดแบบนี้ แล้วก็ใส่กุ้งลงไปสักสิบตัว ปิดไฟเลย จากนั้นเนี่ยน้องก็เอามาหั่นได้เลย สูตรนี้จะทำให้เนื้อกุ้งของเราเนี่ยไม่แข็ง เมื่อวานนะคุณป้าข้างบ้านเขาสอยมะม่วงเบานะครับแล้วเอามาฝากพี่ที่ร้าน พี่ก็เลยขูดมะม่วงเบาเนี่ยใส่ลงไปเพิ่มสักสามช้อนโต๊ะ แล้วก็ตามด้วยกะปินะสองช้อนโต๊ะ จริงๆกะปิน้องจะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้
หรือว่าจะใช้เป็นกะปิระนองของครัวบ้านอินก็ได้นะครับ ก็คือของอินเองนี่แหละ สูตรนี้อินจะไม่จี่กะปินะครับ เพราะโดยส่วนตัวไม่ได้ชอบกลิ่นกะปิที่เอาไปจี่อ่ะ
พริกขี้หนูเขียวหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็พริกจินดาแดงซอยเนี่ยหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ตามด้วยหอมแดงซอยลงไปสองช้อนโต๊ะ แล้วพี่ก็ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวหวานกลมกล่อมหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายเนี่ยจะหวานแหลมใส่หนึ่งช้อนชา น้ำปลาเพิ่มความหอมหนึ่งช้อนชา กะปิบ้านพี่จะไม่ค่อยเค็มนะ พี่เลยเติมเกลือลงไปหน่อยเกือบเกือบครึ่งช้อนชา ส่วนมะนาวเนี่ยค่อยๆบีบนะ ดูความเปรี้ยวของมะม่วงเบาที่เราได้วันนี้ด้วย สูตรนี้พี่จะใส่น้ำมะนาวเนี่ยลงไปสักสองช้อนโต๊ะ
เมนูนี้จริงๆมีอีกชื่อนึงนะครับ นั่นก็คือน้ำพริกโจรนะ ที่มาที่ไปมันมีอยู่ว่าโจรอ่ะขึ้นไปปล้นบ้านใช่ไหมครับ แล้วเผอิญว่าหิวข้าว แล้วก็เห็นเครื่องอ่ะตำน้ำพริกเยอะเลย แต่จะตำจะโขกก็กระไรอยู่นะครับ ก็เลยใช้วิธีการหยำแบบนี้ จึงเป็นที่มาว่าน้ำพริกโจรนะครับ ให้เหลือเปรี้ยวปากทุกคน อร่อย เผ็ดด้วยนะครับ สูตรนี้ทุกคนลองไปทำเลยนะครับ หรอยมันขนตายทำให้กินนะครับเหมือนอินทำให้กินเลย ลองไปดูนะครับ อร่อยมาก อร่อยอ่ะ หนูลองทำดู